จากวีรกรรมอันแยบยลขโมยข้าวคนจนเป็นไวรัลหลายๆคนเรียกร้องถึงความเป็นธรรมหมายถึงทำคลิปประจานมันสักทีเถอะเพราะอยากรู้จักกับชายคนนี้จริงๆว่ามีดีแค่ขโมยข้าวหรือเปล่าและวันนี้คือเรื่องราวที่แม้คนไม่อยากจะฟังแต่ก็ฝืนๆใจฟังกันหน่อยละกันนะครับและนี่คือเรื่องราวของเจ้าของฉายา Player Love Light หรือนักเตะลักเข้าเพิ่นบักปอนอันอุดรพิทักษ์นรทัศน์เฮ้ยเบิ่งสายาเพื่อนนะบักดำเขาคนนี้ลืมตามองฟ้าเพดานโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2546 เป็นชาวอุดรธานีเขามีพี่น้อง 3 คนนะครับและเขาเป็นคนหล่อคนหล่อขนาดนี้ไม่มีเจ้าของนะ <laughs> เขาเริ่มฝึกสานลูกหนังในวัย 6 ขวบนะครับโดยมีพี่ชายเป็นคนฝึกสอนจากการเล่นฟุตซอลในตำแหน่งปีกริมเส้นแม่งตูดอย่างใหญ่เล่นริมเส้น <laughs> ก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับเขาจะถูกเคี่ยวเข็นจากโค้ชสุธีและโค้ชกัมปนาทโดยมีไอดอลที่เป็นแบบอย่างอย่างวรุษหวังสมาเอาเขาผ่านการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนขาสั้นกับทีมโรงเรียนเทศบาล7รถไฟสงเคราะห์และในขณะนั้นนี่คือดาวรุ่งที่มีการเล่นที่น่าสนใจเส้นทางในฟุตซอลนักเรียนของเขากำลังไปในทิศทางที่ยอดเยี่ยมเขาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มการเล่นพีคมากๆและกำลังถูกจับตามองจากทีมโรงเรียนชื่อดังที่สนใจในตัวของเขาเขาคนนี้ผ่านการแข่งขันมากมายเลยนะครับจนได้ถูกยอมรับว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลและในขณะนั้นก็มีรายการใหญ่ที่จะเป็นเวทีให้เขาได้ก้าวไปสู่จุดที่ไกลกว่าเดิมแต่เมื่อก่อนถึงการแข่งขันเด็กรายนี้กลับแอบหนีไปแข่งขันในฟุตบอลเดินสายและฝันร้ายของเขาก็ได้เกิดขึ้นเขาได้รับอาการบาดเจ็บหนักจากการแข่งขันโดนเหยียบเข้าที่ข้อเท้าจนข้อเท้าหักและต้องพักรักษาตัวเป็นเวลา1 ปีเต็มนี่มันคือการทิ้งโอกาสที่จะทำให้เขาต่อยอดไปในเส้นทางที่ไกลกว่าเดิมเพราะการไม่เชื่อฟังโค้ชและทำตามอำเภอใจแต่นั่นมันก็เพราะเพียงว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่ได้มีฐานะที่ดีอะไรมากมายเขาคิดแค่ว่าเพียงต้องหาเลี้ยงตัวเองกับรายได้เล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นค่าอาหารดีๆค่าเสื้อผ้าดีๆแต่มันแค่ยังผิดเวลานะไอ้หนูคำว่ากระดูกคนละเบอร์อันนี้แอดมองว่าจริงเลยนะครับก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆหนูๆที่กำลังคิดว่าตัวเองจะลงมาแข่งขันในฟุตบอลเดินสายเองใจเย็นๆนะลูกไปบอลนักเรียนไปบอลอาชีพก่อนอย่าเพิ่งเอาอนาคตมาฝากไว้ตรงนี้บอลเดินสายมันพัฒนาแล้วก็จริงแต่ที่ยังไม่พัฒนามันก็มีให้บักปอนคนนี้เป็นตัวอย่างในความมึนนี้แต่เพียงผู้เดียวเถอะขอร้องหลังจากที่เขารักษาตัวจนสามารถกลับมาแข่งขันได้แต่มันก็มีสิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือร่างกายที่มันไม่เหมือนเดิมในวันที่เขากลับมาสัมผัสพื้นสนามหญ้าเขานั่งร้องไห้เพราะรู้กับสภาพตัวเองน้ำหนักตัวที่มากเกินไปกับตัวที่ใหญ่เกินกว่าการเป็นนักกีฬาความคิดวิสัยทัศน์ของเด็กคนนี้หายไปแทบทุกอย่างอะไรที่เคยทำได้วันนี้มันกลับทำไม่ได้และเขาผิดหวังในตัวเองอย่างมากก่อนที่ทุกอย่างมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นจากวิธีที่เขาเคยผิดพลาดต้องยอมรับว่ายุคสมัยฟุตบอลเดินสายในอดีตและปัจจุบันมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเขาเคยเสียโอกาสจากการมาเล่นในฟุตบอลเดินสายและในความสำเร็จต่อจากนี้เขาใช้ฟุตบอลเดินสายเป็นเวทีที่ผลักดันเขากลับไปเพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะเดินสายวัย 22 ปีที่เคยคว้าแชมป์อยู่ต่างประเทศและคว้าเงินรางวัลมากถึง 130 ล้านกีบมาแล้ว และยังเป็นหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์จากกำไรทองที่ล้มน้องเชลซีในนัดชิง 300,000 บาทที่อุดรธานีเมื่อปี 2023 คว้าแชมป์ 200,000 บาทในรายการน้ำดื่มโกแชมป์ 100,000 บาทจากรายการ FRT Sport X ลงเอยการค้าเป็นพระรองแชมป์ 400,000 บาทจากรายการภูแพงฟาร์ม X เจละเอียดและคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในการแข่งขันรายการลพบุรีคัพอยู่ 21 แน่นอนว่าถ้านับความผิดพลาดเขาเคยผิดพลาดในฟุตบอลนักเรียนจากการเข้ามาแข่งขันในเวทีเดินสายในเวลาที่ไม่ใช่แต่ในวันนี้เขาใช้เวทีเดินสายเพื่อกลับมาพิสูจน์ว่าตัวเองยังคู่ควรกับคำว่าฟุตบอลและยังคงเดินต่อไปบนเส้นทางในความฝันไม่น่าเชื่อนะครับว่าการแอบไปขโมยข้าวของทีม CTS เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะนำพาเราทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่ต่อสู้จากความผิดพลาดของตัวเองสุดท้ายแล้วนะครับการที่เราเคยผิดพลาดในชีวิตเราก็แค่ต้องเริ่มใหม่และทำมันให้ดีกว่าเดิมมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแบบ 100% เหมือนกับคนอื่นๆแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลหรือข้ออ้างที่จะต้องหยุดทำมันวันนี้เด็กคนนี้ได้สู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองจากความผิดพลาดและกำลังก้าวต่อไปในเส้นทางที่เลือกไว้อีกครั้งแต่ทีหลังไม่ต้องไปขโมยข้าวทีมใครเขาอีกนะนักเตะเขาไม่พอแดกไอเวนนี่อาจจะเป็นเรื่องราวที่ส่งต่อพลังบวกให้กับเด็กๆรุ่นใหม่หรือใครที่กำลังท้อแท้ได้สู้ต่ออีกสักครั้งนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของอั๋นอุดรบักปอนด์พิทักษ์นระทัด